Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ 6 ไม่ล้ม ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ประสาทสุวรรณ แปลและเรียบเรียง เรื่อง โลปัสเพื่อนรัก เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีคนงานในไร่ฝ้ายของเธอ ชื่อว่าโลปัส เธอมีความประทับใจ อบอุ่นใจในสิ่งที่เขาได้กระทำให้เธอ วันหนึ่งโลปัสต้องจากไปเพื่อกลับบ้านเกิดของเขาในเม็กซิโก เธอเขียนถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่เธอเป็นเด็ก เราเรียกเขาว่าโลปัส แต่เมื่อโตขึ้นและคุ้นเคยกับการพูดภาษาอเมริกันแบบชาวเม็กซิกัน จึงได้รู้ว่ามันเป็นนามสกุลของเขาก็คือโลเปส พูดถึงโลปัสแล้วก็พ่อรักเขามาก เพราะเขาเป็นคนงานในไร่ฝ้ายที่ขยันที่สุด พ่อเล่าว่าเขาเป็นคนแรกที่มาถึงไร่ฝ้ายทุกวัน และเขาเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากไร่ เขากลับบ้านพักเมื่อมืดแล้วทุกวัน แม่ก็รักโลปัส เขาเป็นคนสุภาพ มีน้ำใจ ถ้าเขารู้เขาไม่ยอมให้แม่หิ้วหรือตักน้ำจากบ่อเองเด็ดขาด เธอก็เคยเห็นเขาวิ่งไปช่วยแม่ตักน้ำหลายครั้งเชียวละ แต่สำหรับพวกเธอ พวกเธอรักโลปัสนักหนาก็คือความเป็นนักเล่าของเขา เขาเล่าได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษของเขา ในฤดูร้อน พวกเธอจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ดูแสงจันทร์แข่งกันนับดาว โลปัสจะออกมาเป็นผู้เล่าถึงเรื่องต่างๆให้พวกเธอฟัง และที่เธอชอบที่สุดก็คือเวลาเขาเล่าถึงประเทศเม็กซิโกของเขา เขาเรียกมันว่าบ้านเดิมเสมอทุกครั้ง บางครั้งโลปัสจะช่วยพวกเธอวิ่งไล่จับหิ่งห้อยที่แวววับอยู่ในความมืด และมีครั้งหนึ่งที่โลปัสเกือบจะจับนกฮัมมิงเบิร์ดได้ด้วยมือเปล่า บ่อยครั้งที่เขามีขนมที่ทำด้วยฝีมือของเขาเองมาฝากพวกเธอ และนี่ก็คือเสน่ห์สูงสุดของเขาทีเดียว เธอจำได้ว่าเขาไม่เคยเอาขนมอย่างอื่นมาให้พวกเธอเลย นอกจากขนมชนิดเดิมที่ตกแต่งเป็นแถบสีสามสี มีสีน้ำตาลเข้มของช็อกโกแลต แถบสีขาวครีมของวานิลา และแถบสีชมพู ซึ่งเธอก็ไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไร ที่รู้ก็คือมีส่วนผสมของมะพร้าวชิ้นเล็กๆอยู่ด้วย โลปัสมักจะพูดว่า สีขาวนี่ก็เหมือนพวกคุณ สีช็อกโกแลตก็เหมือนพวกคนดำอย่างซัสเซล และคนงานอื่นๆ และสีชมพูก็เหมือนตัวผมเอง และเมื่อรวมกันเข้าสามสี มันสวยดีนะครับ ทำไมสีชมพูถึงเหมือนคนเม็กซิกันและโลปัส พวกเธอเคยถาม โลปัสอธิบายอย่างภาคภูมิใจว่า ก็เพราะพวกผมเกิดมาในบ้านเมืองที่เป็นสุขเหมือนสีชมพูนะครับ โลปัสมีความสามารถพิเศษในการแกะสลัก เขาเคยทำนกหวีดจากไม้ไผ่แจกพวกเธอทุกคน บางทีก็ทำหนังสติ๊กแจก ซึ่งต่อมาก็เป็นที่นิยมมาก เพราะหลังจากการฝึกยิงได้ดีแล้ว พวกเธอก็ใช้เป็นอาวุธไว้ล่าสัตว์ และสิ่งที่เข้ามารบกวนในไร่ของพวกเธอ โลปัสทำให้ชีวิตในวัยเด็กของพวกเธอเรียบง่ายและมีความสุข เพราะเวลานั้นบ้านเมืองยังขาดแคลนเครื่องอำนวยความสะดวก ดังนั้นเรื่องการทำชีวิตให้มีความสุขในสภาพเรียบง่าย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ หากเวลานั้นพวกเธอมีความสะดวกสบายมากเท่าเวลานี้ ชีวิตคงไม่ละเอียดอ่อน และมีความสุขอย่างที่เธอเคยมี วันหนึ่ง พวกเธอเห็นโลปัสวิ่งกระหืดกระหอบลงมาจากเนินเขา เขาวิ่งพลางโบกไม้โบกมือ และตะโกนละล่ำละลักเป็นภาษาสเปนดั้งเดิมของเขา พวกเธอฟังไม่ออกหรอก แต่พอจับใจความจากท่าทางว่าเขากำลังดีใจเรื่องอะไรสักเรื่องแน่ๆ ก็ขนาดภาษาอเมริกันของเขา พวกเธอก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ในที่สุดพวกเธอก็เข้าใจคือ เขาได้เตรียมตัวมานานแล้ว และบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้โอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมของเขา เขาพูดถึงประเทศเม็กซิโกว่า มันสวยงามมากครับ มันสวยงามมากจริงๆ อากาศดีทั้งปี ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนมากด้วย วันที่พวกเธอยกโขยงไปส่งโลปัสที่สถานีรถไฟนั้น พวกเธอเองก็รู้สึกสับสน ขัดแย้ง ใจหนึ่งก็อยากให้โลปัสได้กลับไปเยี่ยมญาติและบ้านเดิมของเขา สมกับที่เขารอคอยมานาน เพราะเขาก็ได้อยู่กับพวกเธอห่างจากญาติพี่น้องมาหลายไมล์ทีเดียว แต่อีกใจหนึ่งพวกเธอก็คงคิดถึงโลปัสมาก โลปัสโบกมืออำลาพวกเธอแล้วก็พูดว่า ผมจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะถูกขบวนรถพามุ่งไปทางตะวันตก เร็วๆนี้ของโลปัสน่ะหรือ พวกเธอต้องรอคอยนานแน่ๆไปเลย คงจากวันเป็นสัปดาห์และเป็นเดือน และในที่สุด1 ปีก็ผ่านไป โลปัสก็ยังไม่กลับมา หรือว่าเร็วๆนี้ในภาษาของโลปัสมีความหมายต่างไปจากสิ่งที่เธอเข้าใจ แม่ของเธอเคยพูดว่า แม่กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับโลปัส เพราะว่าก่อนจะกลับบ้านคราวนี้โลปัสเก็บเงินไว้มาก นำเอาติดตัวไปด้วย ไม่รู้จะถูกจี้ปล้นหรือเปล่า แต่พ่อเป็นคนมั่นคงเสมอ พ่อบอกว่า เขาบอกว่าจะกลับมา ก็แปลว่า เขาจะต้องกลับมาแน่ๆนะลูก สำหรับเด็กๆอย่างพวกเธอก็คิดกันไปต่างๆนานาตามประสา แต่สิ่งที่พวกเธอคิดเหมือนกันก็คือ พวกเธอคิดถึงโลปัส พวกเธอรู้สึกว้าเหว่ การนั่งเล่นใต้ต้นไม้ในฤดูร้อนที่ไม่มีโลปัส เป็นเรื่องขาดรสชาติของชีวิตไป หลายครั้งที่พวกเธอเผลอคิดไปเองว่ามีโลปัสอยู่กับพวกเธอ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอคิดถึงขนมของโลปัสแล้วก็เกิดหิวขึ้นมาทีเดียว ในฤดูร้อนนั่นแหละที่คนที่พ่อเรียกว่าน้าก็เดินทางมาเยี่ยม และพักอยู่กับครอบครัวของเธอ พวกเธอเรียกท่านว่าย่าเล็ก เมื่อพวกเธอมีโอกาสเล่าเรื่องโลปัสให้ท่านฟัง พวกเธอต่างไม่ลืมเล่าเรื่องที่พวกเธอกับโลปัสทำกันอย่างมีความสุข และบัดนี้พวกเธอกำลังโหยหาและคิดถึงโลปัส พวกเธออยากให้โลปัสกลับมา พวกเธอต่างก็ผลัดกันเล่าเรื่องต่างๆ เพราะพวกเธอมีพี่น้องกันหลายคน เฉพาะผู้หญิงก็5 คนแล้ว เธอว่าย่าเล็กจะต้องได้ยินบางเรื่องอย่างน้อย2 หนไปด้วยซ้ำ คืนหนึ่งก่อนที่พวกเราจะเข้านอน ย่าเล็กเข้ามาในห้องที่เธอและพี่สาวแยกออกมานอนต่างหาก อยากจะมาฟังว่าก่อนนอนเด็กๆอธิษฐานกันอย่างไรบ้าง เสียงนุ่มๆของท่านมีความหมาย พวกเธอทุกคนคุกเข่าอธิษฐานให้ย่าเล็กฟังทีละคนจนหมด ในคำอธิษฐานของพวกเธอ อธิษฐานเหมือนกันว่า พระเจ้าที่รัก ขอให้ส่งโลปัสกลับมาให้พวกเธอเสียทีเถิด หลายคืนที่ย่าเล็กนั่งฟังพวกเธออธิษฐาน ท่านไม่พูดอะไรจนกระทั่งคืนหนึ่ง เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ลมเย็นๆพัดสบาย เสียงแมลงก็ขับกล่อมไพเราะ เธอจำได้ดีว่าท่านขอนั่งที่ขอบเตียงของพี่สาวคนโต และพูดว่า ย่าได้ยินหลานๆอธิษฐานมาทุกคืน หลานก็แต่เอาแต่อธิษฐานว่าขอให้พระเจ้าส่งโลปัสกลับมา ย่าคิดว่าพวกเธอคงคิดถึงเขามากนะสินะ เขาคงเป็นคนที่ดีแล้วก็น่ารัก แต่ย่าว่ามันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปสักหน่อย ที่เราต่างก็ออกคำสั่งให้พระเจ้าส่งโลปัสกลับมา เพราะพวกเราก็มัวคิดถึงแต่ตัวเอง คิดถึงความสุขของพวกเราเอง เราเอาแต่ความพอใจของเราฝ่ายเดียว โดยไม่นึกถึงความสุขของโลปัสเลย หนูรู้ไหมลูก บางทีโลปัสอาจจะมีความสุขมาก ที่เขาได้อยู่ในบ้านเมืองที่เขารัก อยู่กับคนที่เขารัก แล้วเขาอาจจะไม่อยากจากแผ่นดินแม่ และคนที่เขารักไปไหน ย่าว่า หากเรารักโลปัสจริงๆ เราควรอธิษฐานอ้อนวอนให้พระเจ้าคุ้มครองดูแลให้โลปัสมีความสุข ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เราน่าจะมอบให้พระองค์เป็นผู้กำหนดว่าที่ใดเหมาะสมที่สุดสำหรับคนดีๆอย่างโลปัสนะลูก ในที่สุด พวกเธอก็ตกลงอธิษฐานตามข้อเสนอของย่าเล็ก และพวกเธอได้ลงมืออธิษฐานกันวันนั้นเลย มันเป็นเรื่องแปลกหรือไม่น่าเชื่อ หลังจากที่พวกเธอได้อธิษฐาน เปลี่ยนแปลงคำอธิษฐานของเธอไม่ถึงสัปดาห์ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คือพวกเธอยกโขยงกันไปอีกครั้งที่ที่ทำการไปรษณีย์ เป็นเวลาเดียวกันกับที่ขบวนรถไฟจากตะวันตกเข้ามาเทียบชานชาลาพอดี คนโดยสารทยอยเดินออกมาจากรถ เธอเห็นเด็กผู้หญิงวัย 5-6 ขวบคนหนึ่ง วิ่งไปกอดชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอเดาว่าชายคนนั้นคงเป็นพ่อของเด็กหญิง ฉับพลันนั้น เธอก็เหลือบไปเห็นชายร่างเตี้ยเล็กกระทัดรัด ท่าทางคล่องแคล่ว เขาเดินลงบันไดมาในชุดสีขาวโพรกเพรก ใส่หมวกปีกกว้าง เขาเป็นเม็กซิกัน พวกเธอพากันไปห้อมล้อมโลปัส และกุ้มรุมเขาอย่างลิงโลด โลปัสกอดและทักทายพวกเธอทุกคน พวกเธอต่างน้ำตาคลอ ไม่มีใครที่เก่งพอจะนึกถึงคำเหมาะๆมาพูดได้สักคนเดียว และในความเงียบนั้นอึงอนไปด้วยความสุข ความดีใจของพวกเธอ หากรอยยิ้มนั้นมีเสียงออกมาด้วย มันคงจ๊อกแจ๊กจอแจที่สุด คนที่สถานีรถไฟคงพากันมามองพวกเธอ และคงจะเห็นแถบสีขาวครีมล้อมจุดสีชมพูเหมือนขนมที่โลปัสชอบทำมาให้พวกเธอด้วยกระมัง คืนวันแห่งความสุขของพวกเธอได้กลับมาอีกสมความปรารถนา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หากเธอจะอธิษฐานเพื่อขอให้ใครที่จากไป หรืออยู่ไกลมาหาเธอ เธอจะนึกถึงคำอธิษฐานที่ย่าเล็กเคยสอนไว้เสมอ ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเอาใจใส่ คนที่เธอรักด้วยเถิด และเธอก็ไม่เคยผิดหวังเลย คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่คุณย่าเล็กพูดกับเด็กๆว่ามันอาจเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปสักหน่อย ที่เราต่างออกคำสั่งให้พระเจ้าส่งบางสิ่งบางอย่างหรือคนที่เรารัก ความปรารถนาของเราให้สมดั่งใจเรา สิ่งนี้ล้วนนำความทุกข์มาให้กับตัวเราเอง แต่หากเราเปลี่ยนคำอธิษฐานให้คนที่เรารักเต็มไปด้วยความสุข ความสมหวังไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ความรักอันบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นในหัวใจของเรา และสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสุขทั้งเขาและเรา เพราะพระเจ้าทรงล่วงรู้ถึงคนที่อยู่ไกลจากเรา ทรงล่วงรู้ถึงตัวเราว่าอะไรดีอะไรเหมาะสมสำหรับเราและเขาที่สุด อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ